คลิปนี้สนับสนุนโดย Ulanzi Thailand ครับ สวัสดีครับผมเคยครับ และในคลิปนี้ผมก็มีไฟ LED พกพาขนาดเล็กจากแบรนด์ Ulanzi มารีวิวให้ทุกคนได้ชมกัน นั่นก็คือไฟ ulanzi L023 40W Pro กับ ulanzi L024 40W RGB 2 ตัวนี้เลยนะครับสำหรับไฟ 2 รุ่นนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ชอบพกไฟ LED ขนาดเล็กไปทำงาน outdoor เพื่อเติมแสงให้กับตัวแบบ ยิงแสง rim light หรือสร้าง ambient light ให้ซีนของเรามีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น อีกอย่างคือเราสามารถนำตัวไฟมาใช้งาน indoor จัดแสงในสตูดิโอแบบนี้ก็ได้ ก็คือตอนนี้นะครับผมใช้ตัวไฟ ulanzi 40W Pro ต่อกับ mini softbox ใช้เป็นไฟ key light แล้วก็ด้านหลังผมตรงนี้นะครับก็จะใช้เป็นตัวไฟ ulanzi 40W RGB ต่อกับ mini lantern แล้วก็นำมาสร้าง background light ให้ออกมาเป็น mood and tone แบบนี้ แต่จริงๆแล้วนะครับถ้ามีไฟอีกตัวเอามายิงเป็นไฟ rim light ก็จะได้ภาพที่ดีกว่านี้อีก เพราะว่าตรงส่วนผมแล้วก็ตรงด้านหลังของผมเนี่ยมันก็จะถูกแยก subject ออกจาก background มากขึ้น หรือตรงนี้นะครับใครจะนำไปใช้ถ่าย product ก็ได้เหมือนกัน โดยไฟตัวนี้ก็ได้ใช้งานได้ทั้งกับการถ่ายภาพและการถ่ายวิดีโอเลย จริงๆแล้วนะครับไฟทั้ง2รุ่นนี้ก็เปิดตัวมาได้สักพักแล้ว โดยตัวไฟ ulanzi 40W Pro ก็จะมีราคาเปิดตัวเพียง 3,699 บาทเท่านั้น ส่วนตัว 40W RGB ก็จะมีราคาอยู่ที่ 4,599 บาท แล้วทาง Ulanzi Thailand ก็จะมีขายเป็นเซตคู่กับอุปกรณ์เสริมอีกหลายแบบเลย ถ้าเราซื้อไฟทั้ง2รุ่นนี้มา ในกล่องก็จะมีตัวไฟ ตัว Reflector Diffusion Dome สมุดคู่มือ แล้วก็จะมีเป็นกระเป๋าผ้าขนาดเล็กสำหรับใส่อุปกรณ์ทั้งหมดมาให้ เดี๋ยวช่วงแรกผมจะขอรีวิวตัวไฟก่อน แล้วตอนท้ายคลิปผมจะออกไปทดสอบใช้งานตัวไฟให้ทุกคนดูกัน ยังไงก็รอชมมาได้เลยนะครับ สำหรับไฟ ulanzi 40W Pro กับตัว 40W RGB ก็จะเป็นไฟ LED ที่มีรูปทรงเป็นแบบสี่เหลี่ยม มีขนาดเล็กเท่าฝ่ามือ พกพาง่าย และจะมีน้ำหนักที่เบาเพียง 490 กรัมเท่านั้น ด้านนอกตัวไฟจะใช้วัสดุเป็นพลาสติกคุณภาพสูง และรอบๆ จะมีรูสำหรับดูดอากาศเข้าไป เพื่อให้ตัวพัดลมที่อยู่ด้านใน ระบายความร้อนผ่าน heat sink ออกทางด้านหน้าของตัวไฟ อันนี้เราก็จะได้ยินเสียงการทำงานของตัวพัดลมอยู่ตลอดเวลา และเราจะไม่สามารถปรับการทำงานของตัวพัดลมได้ ถัดมาที่ด้านใต้จะมีรูน็อตขนาด1/4 นิ้ว ให้เราติดใช้งานกับอุปกรณ์ต่างๆได้ อันนี้ส่วนตัวผมก็แนะนำให้ทุกคนซื้อเป็นตัวขาตั้งของ ulanzi รุ่น MT79 มาใช้งานคู่กับไฟตัวนี้มากๆ เพราะเราจะติดตั้งตัวไฟเข้ากับขาตั้งได้ง่าย และสามารถยืดตัวขาได้สูงถึง 2 เมตรเลย แต่อันนี้ตัวขาตั้งก็อาจจะไม่ได้มีความแข็งแรงมากเท่าไหร่ โดยการทำงานตรงนี้เราจะติดตั้งตัวไฟไว้ที่พื้น หรือจะใช้เป็น boom arm ถือไฟไว้สูงๆ เพื่อตามตัวแบบก็ได้ อันนี้ก็ใช้งานสะดวกขึ้นมาก แต่ถ้าเราจะนำไปติดตั้งเข้ากับขาตั้งไฟทั่วไป เราจำเป็นต้องหมุนตัวไฟเข้ากับเกลียวด้านใต้อย่างเดียว ที่ด้านหลังก็จะมีจอ LED ไว้บอกสถานะการทำงานของตัวไฟ ถัดมาด้านล่างก็จะมี knob 2 ตัว โดย knob ตัวซ้ายถ้ากดค้างก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมด ซึ่งในไฟรุ่น 40W Pro ก็จะมีเอฟเฟกต์มาให้ใช้ทั้งหมด 8 แบบ แต่ถ้าเป็นรุ่น 40W RGB ก็จะมีเอฟเฟกต์มาให้เลือกถึง 20 แบบเลย และถ้าหมุนตัว knob ก็จะเป็นการปรับพวกค่าเคลวินหรือหมุนเปลี่ยนสี RGB ได้ ตัวไฟ ulanzi L023 ที่เขียนว่า 40W Pro ก็จะเป็นไฟที่มีโหมด CCT สามารถปรับค่าเคลวินได้ตั้งแต่ 2,500 เคลวินไปจนถึง 6,500 เคลวิน ส่วนรุ่น L024 ที่เขียนว่า 40 วัตต์ RGB ก็ได้ใช้ได้ทั้งโหมด CCT และสามารถปรับสีเป็นแบบ RGB ได้ อันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างระหว่างไฟทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับส่วนถ้าเราหมุน knob ตัวขวา ก็จะเป็นการปรับเพิ่มลดความสว่างของตัวไฟ ซึ่งตรงนี้ผมว่าความสว่างเริ่มต้นที่ 1%ก็จะแรงเกินไปหน่อย แต่เราก็ยังปรับ dim ไฟได้แบบละเอียดทีละเปอร์เซ็นต์เลย และถ้าเรากดตัว knob ลงไป ก็จะเป็นการสลับระหว่างโหมด Eco ที่ความแรง 1%กับอีกโหมดคือจะปรับไปตามความแรงที่เราตั้งค่าไว้ แล้วก็ถ้าเรากดตัว knob ค้างไว้ ก็จะเป็นการเข้าสู่โหมด Overclock ซึ่งในไฟทั้ง 2 รุ่นก็จะมีกำลังไฟสูงสุดที่ 40 วัตต์ และสามารถ Overclock เพิ่มกำลังไฟเป็น 50 วัตต์ได้ ถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดตัวไฟ แต่ทุกครั้งที่เราเปิดปุ่มนี้ตัวไฟจะยังไม่ทำงาน ซึ่งเราต้องไปหมุน knob ตัวซ้ายก่อน ตัวไฟถึงจะเปิดการทำงานขึ้นมา อันนี้เขาก็ทำให้เป็นระบบ safety การเราไปโดนปุ่มโดยไม่ตั้งใจ อย่างเช่นตอนที่เราใส่ตัวไฟไว้ในกระเป๋ากล้องนะครับ ด้านซ้ายล่างของตัวไฟก็จะมีช่อง DC 19 โวลต์ให้เราเสียบใช้งานต่อไฟบ้านได้ด้วย แต่อันนี้เราต้องหาซื้อตัวอะแดปเตอร์เอง เพราะในเซ็ตจะไม่ได้แถมมาให้ ถัดมาข้างๆ ก็จะมีช่อง USB-C ที่เราสามารถชาร์จไฟ หรือจะนำ power bank มาต่อใช้งานก็ได้ แต่ต้องเป็นอะแดปเตอร์ที่รองรับกำลังไฟสูงสุดที่ 65 วัตต์เท่านั้น ถึงจะเสียบใช้งานตัวไฟไปพร้อมๆกันได้ ตอนชาร์จกำลังไฟก็จะวิ่งสูงสุดประมาณ 23-25 วัตต์ และจะใช้เวลาในการชาร์จจาก 0 ถึง 100%ประมาณ 3 ชั่วโมง อันนี้สำหรับผมก็ถือว่าใช้เวลาค่อนข้างนานเลยนะครับ จุดเด่นของไฟทั้ง 2 รุ่นนี้ก็คือตัวไฟจะมีแบตเตอรี่แบบ built-in มาให้ที่ความจุ 3,400 มิลลิแอมป์โดยเราจะเปิดใช้งานตัวไฟได้นานต่อเนื่องถึง 180 นาทีที่ความแรงต่ำสุด 70 นาทีที่ความแรง 40 วัตต์ และ 50 นาทีที่ความแรงสูงสุด overclock 50 วัตต์ จากที่ผมใช้งานมาคือตัวแบตเตอรี่อยู่ได้นานมาก สถานการณ์ส่วนใหญ่ถ้าเป็นช่วงเย็นก็จะใช้กำลังไฟค่อนข้างสูง แต่พอเป็นตอนกลางคืนก็จะใช้กำลังไฟอยู่ที่ 5-30%เท่านั้นเอง อย่างตอนนี้ผมก็เปิดใช้งานตัวไฟ Key Light อยู่ที่ 5%เท่านั้นเองนะครับ และตรงนี้นะครับถ้าเราติดใช้งานตัว Reflector เป็นเวลานานๆ ความร้อนจากตัวไฟก็จะไม่ได้สูงมาก และสามารถเปิดใช้งานโหมด Overclock 50 วัตต์ได้จนแบตเตอรี่หมด แต่ถ้าใช้งาน Outdoor หรือติดตั้งตัว Softbox ขนาดเล็ก ความร้อนจะไม่สามารถระบายออกได้เต็มที่เท่าไหร่ อันนี้อาจจะต้องระวังความร้อนที่สูงมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าถ้าตัวไฟร้อนเกินก็จะมีระบบ safety ปิดการทำงานให้แบบอัตโนมัติ ทั้งตัวไฟ Ulanzi 40 วัตต์ Pro กับ 40 วัตต์ RGB จะใช้ mount เป็นรูปแบบ Mini Bowen Mount โดยเราสามารถนำตัว Reflector มาติดใช้งานที่ด้านหน้า เพื่อให้ได้แสงที่แรง และสามารถนำตัว Diffusion มาครอบไว้ที่ด้านหน้า เพื่อลดความแข็งของแสงได้ หรือจะหาซื้อตัว Mini Softbox กับตัว Mini Lantern มาติดใช้งานเพื่อให้ได้แสงที่นุ่ม มีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นก็ได้ แต่ตรงนี้ผมก็ติดนิดนึงนะครับก็คือที่ด้านหน้าเขาจะไม่มีเกลียวล็อกให้เราใส่ตัว Reflector หรือพวก Softbox เข้าไปให้มันแน่นได้ ถ้าไปโดนตัว Softbox ก็จะหลุดง่ายไปหน่อย เขาก็น่าจะทำตัวล็อกมาให้นะครับ แล้วก็ที่ด้านหน้าจะมีแผงไฟ LED ขนาดเล็ก และจะมีแผ่นกระจกกันฝุ่นอยู่ด้านนอกด้วย ซึ่งไฟทั้งสองรุ่นนี้ก็จะมีค่าความถูกต้องของสี CRI ที่ 95 และ TLCI ที่ 96 ตอนที่ผมไปใช้งานตอนกลางคืน ด้วยค่าสีของตัวไฟที่มีความเที่ยงตรง ก็จะช่วยให้ตัวแบบได้แสงที่มีความเป็นธรรมชาติ โดยจะไม่โดนรบกวนจากพวกไฟ ambient รอบๆ อันนี้คือมีประโยชน์กับการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอมากๆ หลักๆแล้วก็คือไฟทั้งสองรุ่นนี้ก็จะมีความต่างกันที่ตัวไฟ Ulanzi 40 วัตต์ Pro ก็จะเป็นไฟแบบ Bicolor ส่วนตัว 40 วัตต์ RGB ก็จะเป็นได้ทั้ง Bicolor และสามารถปรับสีเป็น RGB ได้ด้วย ยังไงก็ลองเลือกรุ่นให้เหมาะกับรูปแบบการทำงานของเราให้ดีๆนะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมจะออกไปทดสอบใช้งานตัวไฟให้ทุกคนได้ชมกัน โอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็ออกมา ใช้งานเจ้าตัวไฟ Ulanzi L023 แล้วก็จะมี L024 อยู่นู่นนะครับ อันนี้เนี่ยเราจะมา setup เป็นการถ่ายแบบย้อนแสง ก็จะสังเกตว่าเวลาเราถ่ายย้อนแสงเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่ตัวแบบเนี่ยจะมืดนะครับ น่าจะมืดนะเวลาเราถ่ายย้อนแสง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวจะให้หมิวเป็นแบบอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็จะสังเกตว่าตัวแบบเนี่ยจะมืดนะ น่าจะมืด วิธีการแก้เนี่ยแล้วจริงๆแล้วมันจะมีวิธี 2 วิธีหลักๆนะ ก็คือการใช้ตัวพวกแผ่นโฟมสีขาวหรือว่าพวกแผ่น reflect นะครับ เอามาเบ้าแสงสะท้อนกับแสงพระอาทิตย์ เพื่อที่จะเบ้าไปที่หน้า หรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือเราสามารถใช้ตัวไฟขนาดเล็กแบบนี้ได้ ซึ่งตัวไฟ ulanzi L023 เนี่ยมันก็จะ มีขนาดเล็กเพียงเท่านี้เองนะครับ อันนี้ผมก็ติดเข้ากับตัวขาตั้ง ulanzi MT79 นะครับนี่จะมีขนาดเล็กเพียงเท่านี้เองนะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะติดเป็นตัว reflector ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะจำลองแสงที่เป็นแสงพระอาทิตย์เนี่ยสาดไปที่หน้าหมิวนี่แล้วก็วิธีการใส่เราก็สามารถติดตั้งเข้ากับตัวไฟ ง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะ ตำแหน่งตัวไฟเนี่ยอันนี้ผมก็แนะนำให้มันอยู่เฉียงจากตัวแบบลงมานะครับ เพราะว่าถ้ามันอยู่ตรงกลางแบบเนี่ยหน้ามันจะแบนไปนิดนึงนะ อันนี้สำหรับผมนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เราสามารถเปลี่ยนมุมได้นะ เนี่ย ก็ลองดูว่าเนี่ยถ้าอยู่ด้านบนแสงมันจะอยู่ใต้ตา แต่ว่าถ้าเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆมันก็จะ ให้แสงประมาณนี้นะครับ ไฟ ulanzi L023 เนี่ยมันจะมีกำลังไฟแค่ 40 วัตต์นะครับ จริงๆแล้วการใช้งานนอกสถานที่แบบนี้เนี่ยกำลังไฟอาจจะยังไม่แรงพอนะครับ แต่ว่ามันก็พอที่จะทำให้ตัวแบบเนี่ยมันดูดีมากขึ้นประมาณนึงเลยนะ ไม่ได้ถึงกับ key light หรอก แต่ว่ามันสามารถเป็น fill light ที่จะช่วยเปิดเงาแสงให้กับตัวแบบได้ อันนี้ก็จะเป็นยังไม่ได้เปิดไฟนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ เวลาเราถ่ายย้อนแสงเนี่ยข้อดีคือเราจะได้ rim light นะ มันก็จะ ช่วยทำให้ตัวแบบเนี่ยมันเด้งมากขึ้นได้นะ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดไฟนะปึ๊บ โอเค อันนี้ก็จะเป็นไฟที่ 100% นะครับเป็นไฟ fill light ได้ระดับหนึ่ง เดี๋ยวทีนี้เราจะมาดูไฟกันนะครับโอเคเดี๋ยวการปิดไฟก่อน เวลาสถานการณ์แบบนี้เนี่ย มันก็จะเป็นช่วงเย็นประมาณหนึ่งแล้วถ้าเราอยากให้แบบเด่นขึ้นเนี่ยเราสามารถใช้ไฟ 40 วัตต์ตัวนี้ได้โอเคเดี๋ยวลองเปิดดูโอเคแล้วก็หมุนตอนนี้เปิดอยู่กี่เปอร์เซ็นต์กัน 71% เดี๋ยวลองลดลงมาที่ประมาณ ลดลงมาอีก 20% โอเคแล้วก็ระยะห่างเนี่ยก็จะมีผลด้วยนะครับลองเข้าใกล้ตัวแบบดูกัน โอเคสมมติว่าถ้าเราเข้าใกล้ตัวแบบมากๆเนี่ยมันก็จะเกิดเงามากขึ้นเรื่อยๆนะครับอาการลองเข้าไปอีก โอเคลองสูงขึ้น โอเคแล้ว กดลง โอเคเนี่ยอันนี้ก็จะสังเกตว่าเงาจะเยอะมากๆนะครับแต่ว่าถ้าเราถอยออกโอ้นี่เงามันก็จะเริ่มจางลงนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าเราก็ต้องเพิ่มความสว่างนะโอเคลองเพิ่มความสว่างกัน 64% นะครับนี่ก็จะได้ประมาณนี้ลองหันไฟออก หันไฟทิ้ง หันเข้ามา โอเค นี่ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้เราก็สามารถเติม fill light ให้กับแบบเราได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมจะยังไม่ได้ใส่ตัว softbox นะครับเพราะว่าตอนนี้เรายังสามารถจำลองแสงเย็นได้นะซึ่งตัวไฟตัวนี้เนี่ย เราสามารถเปลี่ยน color temp ได้นะครับเดี๋ยวการลองหมุนไป หมุนตัวซ้ายไปทางซ้าย เป็นให้เป็นสีส้มทีนี้ไฟมันก็จะส้มมากขึ้นนะครับอันนี้เราก็สามารถจำลองแสงให้เป็นแสงเย็นได้นะนี่ แล้วก็ถ้าเราเปลี่ยนตำแหน่งปุ๊บอาการยืนตรงนั้นนะหมิวยืนตรงนี้ โอเค เราก็สามารถจำลองแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับโดยการใช้เป็น rim light นะจะสังเกตว่าทางด้านขวาของตัวแบบเนี่ยมันจะมี rim light นะครับเอาการลองหันออก โอเคแล้วก็ลองหันเข้ามา นี่จังหวะถือไฟเนี่ยเวลาเราถือเราต้องเหมือนบูมเลยใช่ใช่ ถือให้ถนัดแล้วก็ต้องนิ่งเพราะว่าเราสังเกตดูนะเดี๋ยวลองเดินมา ลองเดินตามมากัน ถ้าระยะไม่ได้ ไฟก็จะเข้มขึ้น
แสง
แล้วก็ถ้าสั่น มันก็จะเห็นเงาก็ต้องประมาณนี้รักษาระยะห่างตลอดเวลา เห็นไหมเพื่อให้แสงแต่ว่าถ้าเราอยู่คนละระนาบปุ๊บมันจะเป็นอีกแบบ นี้ก็จะเป็นไฟจากตัว softbox นะครับ ก็จะได้แสงประมาณนี้นะโอเคเปลี่ยนไฟกัน อันนี้ก็จะเป็นไฟจาก ตัว reflector
ซี่
นะครับ นี่ก็จะได้ไฟประมาณนี้นะ ตัวไฟอันนี้เราก็ปรับ เพิ่ม อย่างนี้100 100นี่คือแบบอยู่อย่างนี้ได้เลยเนี่ย
เนี่ยอยู่ไกล
ประโยชน์ของ100 1 2 3ออก1 2 3มาโอเคพร้อมถอยหลังนะ5 4 3ไป เดี๋ยวเดินตรงไปนะเดินตรงไปหมิวไปทางนู้น
อ๋อเออ
โอเค5 4 3ไป5 4 3ไป 5 4 3 ขึ้น เดินมา คันถอย ตามมา มองซ้าย มองขวา เฮ้ยดีว่ะ ทีนี้เดี๋ยวมิวเดินออกมาจากตรงนู้น ถอยมา โอเค
โน้เห็นพี่ปะเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็น โอเค โอเคครับผม และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรีวิวไฟ ulanzi L023 40W Pro กับ ulanzi L024 40W RGB 2 ตัวนี้เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาไฟพกพาขนาดเล็ก มีแบตในตัว และ setup ใช้งานได้สะดวก ส่วนตัวผมก็แนะนำไฟทั้ง 2 รุ่นนี้มากๆ สำหรับใครที่สนใจไฟ ulanzi 40W Pro กับตัว 40W RGB ตอนนี้ทุกคนก็สามารถสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ ulanzi Thailand หรือสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปกับช่อง KOEY WITH MIEW ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ